สนับสนุนโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
โรงเรียนราชวินิตบางแก้ว อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ออกประกาศแจ้งเลื่อนการประชุมผู้ปกครองนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ซึ่งเดิมมีกำหนดจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 25 พฤษภาคม 2568 ออกไปเป็นวันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายน 2568 หลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อโควิด -19 กลับมาน่ากังวลอีกครั้ง โดยมีรายงานการติดเชื้อเพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่ ประกาศระบุว่าโรงเรียนจำเป็นต้องปฏิบัติตามแนวทางของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีมติขอให้ชะลอการจัดกิจกรรมรวมกลุ่มขนาดใหญ่เพื่อความปลอดภัยของนักเรียน ครู และผู้ปกครองทุกท่าน โดยการประชุมผู้ปกครองในวันที่ 9 มิถุนายนจะแบ่งออกเป็น 2 รอบได้แก่ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 เวลา 8 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 เวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา โรงเรียนขอความร่วมมือจากผู้ปกครองทุกท่านเข้าร่วมประชุมตามวันและเวลาดังกล่าว พร้อมทั้งให้ความร่วมมือในการติดตามข่าวสารและเตรียมให้พร้อมเพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมสำคัญ พร้อมกันนี้โรงเรียนยังประกาศให้เปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนเป็นเรียนออนไลน์ในช่วงวันที่ 26-28 พฤษภาคม 2568 เพื่อควบคุมและลดความเสี่ยงจากการแพร่ระบาดในสถานศึกษา โดยขอให้นักเรียนทุกคนเข้าร่วมเรียนออนไลน์อย่างเต็มที่ตามตารางเรียนที่โรงเรียนจัดไว้